ช่วงที่ชื่อว่าเปิดใจใส่เพลงนะครับ ก็เราจะเอาชีวิตจริงของครูนะครับ ไปใส่ไว้ในเนื้อเพลงนะครับ
เพลงนี้มันเป็นเพลง ความรักของน้องชายผมนะ แค่ใครต้องยอมยกหัวใจให้กับเธอ อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า พร้อมยกหัวใจให้เขา ไปแล้วไงก็เธอนั้นช่างดูดี เหมาะสมเป็นคนของใจ ตกลงเป็นแฟนกันไหม
เอาละครับแล้วช่วงนี้ก็มาถึงช่วงของอาจารย์หนุ่ยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชื่อว่าเปิดใจใส่เพลงนะครับ ก็เราจะเอาชีวิตจริงของครูนะครับ ไปใส่ไว้ในเนื้อเพลงนะครับ โดยที่เราก็จะมีนักดนตรีนะครับนักดนตรีแต่งเพลงแล้วก็เขียนเพลงให้นะครับขอเสียงปรบมือครับครูพรหมครับผม
อ้าว ต้องแต่งเพลงให้แล้วเหรอ
ครับเราจับมาอยู่ช่องเรียบร้อยนะครับเราก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะฮะ
เหรอ อ่างั้นเหรอ
ครับผม
โอ้อันนี้ฟังเพลงอะไรเนี่ย
ฮะก็เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเพลงแรกนะครับ แล้วก็จะให้ครูปอมเท้าประวัติความนิดนึงว่าเพลงนี้แต่งมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อ
ก็ถ้าเพลงนี้ดังยอดวิวสูงเป็นล้านเมื่อไหร่นะก็เดี๋ยวเราแบ่งเราจะมีส่วนแบ่งกันนะครับ
อ่านี่เป็นคลิปแล้วเป็นหลักฐานโอ้โหจะมีคนฟังไหมเนี่ย
เป็นคลิปเป็นหลักฐานในคลิปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวงั้นเพลงแรกเราไปพบกับเพลงนี้เลยเราไปฟังประวัติก่อนแล้วก็ไปฟังเพลงกันเต็มๆนะครับแล้วมาดูกันว่าจะเป็นเพลงของใครครับไปติดตามกันในคลิปนะครับแต่ก่อนจะไปฟังเพลงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจJarnNuiนะครับ Channel ด้วยนะฮะ
เพลงนี้มันเป็นเพลง ความรักของน้องชายผมนะ คือน้องอั้นเนี่ยเขาเจอคนที่แบบ เขารักอ่ะเขารักมากๆอ่ะ ตั้งแต่วันที่เขามาสมัครงานวันแรก เขาเจอที่ หน้าประตูที่ทำงาน ก็เลยเกิด
แล้วเขาก็ปิ๊งเลย
ใช่ใช่เขาก็เลยเกิดแบบ เฮ้ยทำไมเรารักคนคนนี้จังวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเกิดเป็นผลงานเพลง
ใช่ครับเลยเป็นใช่ใช่เลยเป็นเพลงนี้ขึ้นมาแบบน้องบอกว่าแต่งให้ผมเลยพี่ผมจะหัดร้องให้คนที่เขารักแต่ทุกวันนี้มันก็ยังร้องไม่ได้ ก็ลองฟังกันดู
ลองฟังกันดูครับโอเคครับ
ครับผม
เพลงนี้แต่งเองเลยใช่ไหมครับ
แต่งเอง
ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ
ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้น
โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันครับ
ครั้งแรกที่พบเธอ เจอกันที่หน้าประตู เธอหันมามองดู สบตากับฉันสักพักหนึ่ง ตาโตๆของเธอคู่นั้นทำฉันสั่นไหว ทำหัวใจของฉันแทบละลาย เปลี่ยนคนที่เคยไม่สนไม่แคร์ใครต้องยอมยกหัวใจให้กับเธอ อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่าพร้อมยกหัวใจให้เขา ไปแล้วไงก็เธอนั้นช่างดูดีเหมาะสมเป็นคนของใจ ตกลงเป็นแฟนกันไหม อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่าพร้อมยกหัวใจให้เขา ไปแล้วไงก็เธอนั้นช่างดูดีเหมาะสมเป็นคนของใจตกลงเอาเชีย
ต่อไปเลยครับ
ตกลงเป็นแฟนกัน ไหม จำได้แค่นี้ประมาณนี้แหละประมาณนี้มันจำไม่ได้มั่งอะไรมั่งก็เดี๋ยว
<laughs> เออ
วันที่มันจะหัดร้องก็ค่อยมา
นั่นก็ต่ออีกที
ร้องใช่แพนไปดูหน้ามันหน่อย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นความรักของ
เป็นความมันอัดอั้นตันใจนะ
อันตั้งใจฮะ
มัน นั่งเล่าให้เราฟังแบบมันรักมา4 ปีแล้วอะ
อ่าฮะ
จริงๆก็อยากจะร้องเพลงเขาก็มีรักมา4 ปี โทคนดีขอสักทีก็ไม่ได้
<laughs> จะพอไปขอ
ให้รอไปก่อน
เธอรอไปก่อน <laughs> แต่ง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 
เพลงนี้มันก็ไม่เอา
เดี๋ยวเราไปดู น้องคนนั้นนะครับเอาไงครับ
ครับ ผมอั้นครับ
มีอะไรจะฝากให้คนนั้นไหมครับฝากถึงคนนั้น
คนเนี้ยผมคงไม่มีหวังแล้ว คนเนี้ยผมคงไม่มีหวังแล้ว แต่คนอื่นถ้าใส่ใจผมอะ
อืมใส่ใจได้แค่มอง
ถ้าใครใส่ใจผม ผมให้หมด
ใส่ซองไปงานศพ
หัวใจผมมี4 ห้องอะ ผมให้ คนที่รักผมหมด
ให้หมดเลย
ให้หมดเลยทุกบาททุกตังค์ที่ผมมีผมให้หมด
นั่นไงโอ้โห
ผมไม่มี ความลับชีวิตผม
นั่นไง
แต่ผมไม่มีคนจะรัก
อ่า
หน้าตาผมไม่ดี ผมก็เข้าใจแต่ มันสิ่งบางอย่างอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องร้องแล้วครับ
มันก็อยู่ด้วยความเข้าใจ
ถอดแว่นต้องถอดแว่นแล้วงานนี้ต้องถอดแว่นแล้วปาดน้ำตาทีนึง
เราลองมาคบกันได้นะครับ อั้นครับ ครับผมฝากไว้ครับ ฝากไว้ให้คิดครับ ครับผมฝากไว้ครับ ฝากไว้ให้คิดครับ
ฝากไว้ให้คิดด้วยไอ้เหี้ย
มึงแย่งเขาคิดทำไม โอ้มึงก็เนาะ
คิดอะไร ไม่ให้เขาคิดอะไร เอ้า เนี่ย ฮะ
เอาครับนั่น
เออ
ก็เป็นความในใจของอั้นนะจ๊ะนะครับ
เออ
กับผลงานเพลงที่ฝากกันไว้
เนี่ยมันเป็นความในใจของน้องมันจริงๆ
ของน้องเลยนะ
ใช่มันอยากจะบอกเขาแบบนี้แต่ มัน <coughs> ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
ก็ออกมาเป็นบทเพลงแล้วกัน
ใช่ใช่
ก็หวังว่าคนที่ได้ฟังก็จะ
มา เออ
เข้าใจนะฮะ
เข้าใจมันนะฮะก็ฝากไว้คิด
เอาไว้คิดนะ ใครไอคนที่มันจะให้ฟังหรือพวกเรา
เออไม่รู้กัน
โอเคครับเดี๋ยวยังไงฝากไว้ EP หน้านะครับมาติดต่อกันต่อนะครับโอเค
เรา EP หน้าแล้วกันนะครับ โอ้
อยากฝากให้เธอช่วยกดไลค์ ฝากกด Subscribe และกดแชร์ แต่เธอรักกันแน่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตาม